มาดูนะครับ นี่เลยครับผม สวัสดีครับ ท่านผู้ชมตัวนี้จะเป็นปลอกนิ้วนะครับสำหรับ ตัวนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมสั่งมาครับ สั่งมาอีกตัวตัวนี้ตัวเป็นตัวใหม่ มาดู มาเบิ่งกันครับ ปลอกนิ้วโอ้แพ็คของมาดีครับ ขนาด โอ้น่าจะใหญ่ ปลอกนิ้วเขาเรียกรองเข็มครับ ที่รองเข็มเวลาเราสอยผ้า ตัวนี้จะเป็นสีเลสนะครับ เนื้องานนะครับ ดีอยู่ครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ร่องตัวนี้ผมให้อยู่ประมาณสัก 60 70 60 60 67ครับผม ที่จริงถ้าเป็นรุ่นก่อนๆมันจะเงาหรือเรายังไม่ได้สัมผัสเนาะ ตัวนี้ครับนี่ครับปลอกนิ้ว ตัวนี้ผมสั่งมาตัวนี้จะเป็นสีทองนะครับ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันครับ แต่ว่าขนาดมันนี่ครับ เอาที่เราถนัดนะครับเนาะ งานตัวนี้มาใหม่นะครับ ถือว่าดีอยู่ครับ นี่ครับ การเข้างานดีครับไม่มีรอยต่อ ถ้าไม่มีรอยต่อเนี่ย ผมจะให้100 บาทเลยนะครับ ราคาเนี่ยจะให้ขายแพงกว่านี้ครับ นี่ครับ งานอยู่นี่ให้60ประมาณ67งานครับ ก็ถ้า ว่าเราเอาทำงานเนี่ยคือได้ครับ ขนาดนี้ใหญ่ไปนิดนิ้วมือครับ นี่ครับ แล้วแต่คนถนัดครับ บางคนก็จะนิ้วใหญ่ครับจะน่าจะ มีขนาดให้เล็กกว่านี้นิดนึงครับ เท่าตัวนี้ครับ นี่ขนาดตัวนี้นี่ตัวแรกที่ผมสั่งมา ผมบีบเข้าครับ นี่ครับถ้ามันจะได้ทำเป็นสองขนาดนะครับ ขนาดนี้บางคนก็จะนิ้วใหญ่ นี่ก็ได้ครับนะทำเป็น3ไซส์ ให้ใหญ่กว่านี้เล็กๆตัวนี้เล็กสุดแล้วครับ ตัวนี้พอดี ทำให้ใหญ่กว่าตัวนี้ นิดนึงครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับนี่ครับ นี่ครับดูขนาดครับผม จะทำ3รุ่นจะพอดีครับ สำหรับช่างเย็บสูทนะครับ ซื้อเก็บไว้ครับตัวนี้มันจำเป็นสำหรับ ช่างเย็บผ้านะครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับไม่กี่ตังค์ครับ ตัวนี้ เห็นเขาขายกันอยู่ประมาณ30 กว่าบาท 20-30 บาทครับ แต่ว่าผมให้ ถือว่าเนื้องานดีครับ ผมให้หนึ่ง ถ้าให้ผมจะให้ขายแพงกว่านี้ครับ100 บาทจะพอดีครับ100 บาทรวมส่งหรืออย่างนี้นะครับ แต่ขอเนื้องานให้นี่ครับ ให้เป็นคล้ายๆว่า ไม่มีรอยต่อจะดีนะครับผม